สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบทเพลง ทุกข์ของชาวนาในบทกวีค่ะ มีรายนามนักแสดงดังนี้ ดิฉันนางสาวสโรชาคุ้มญาติ
ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐ ตรงต่อกิจ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณ กันนิล
ดิฉันนางสาวแพรวา ถิ่นทับ
ดิฉันนางสาววรกานต์ เทพนอก
ดิฉันนางสาวมาริสา ชนะภัยค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ข้าวทุกข้าวคำจงสู้จำเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สู้กินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้น่ามีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสีทุกทนและขมขื่นจนเขียวข้าว จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดพร้าวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเปิบกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลั่งลิน สายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู้สดกำสาบฟัน
ขอบคุณค่ะ